สวัสดีครับวันนี้นะครับครอบครัวเล่นเกมนะครับก็จะมากับเกม FitForce นะครับเกมออกกำลังกายรูปแบบใหม่ที่สามารถเล่นได้ง่าย ทีนี้หน้าที่ของเราก็จะต้องมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบกันนะฮะแต่สำหรับการรีวิวรอบนี้เราจะไม่รีวิวเอง เพราะเราจะใช้แรงงาน <laughs> คนในบ้านอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน มาแล้วนะครับตอนนี้ แอน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะให้แอดมินน้ำเป็นผู้รีวิวเกมออกกำลังกาย ซึ่งน่าจะเหมาะกับผม <laughs> เพราะผมสายขี้เกียจ
ทีนี้หน้าเกมเรามันก็จะมาโชว์ในมือถือเราสามารถมา control ในส่วนของตัวเกมผ่านทางมือถือ ในเครื่องเราก็จะมีเกมอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีเกมให้เล่นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เกม เราก็จิ้มเข้าไปที่หน้าจอปุ๊บ ทีนี้มันก็จะ ในหน้าจอเนี้ยมันก็จะสอนว่าเกมนี้เล่นยังไง มันจะบอกเราว่าให้เรา วางมือถือไว้ตรงไหน จริงๆอ่าตัวเกมเนี้ยเขาจะกำหนดว่า เราจะต้องใส่ มือถือไว้ในกระเป๋ากางเกง ด้านขวา ซึ่งปกติ กางเกงออกกำลังกายมันจะไม่ มันจะไม่ค่อยมีกระเป๋ากางเกง อันเนี้ยเราก็เลยลองแก้ปัญหาด้วยการใส่กระเป๋า คาดเอว เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะเป็นยังไง เริ่มเล่นเลย
วิ่งดิวิ่งดิ ไม่ได้มากเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงต้นขาที่ขยับ ทำให้การการจับการเคลื่อนไหว
ไม่เจ๊ง
แต่ทำไม่ได้เพราะมันมันต้องมี
มันไม่ขยับนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวลองดูเราจะพยายามทำให้มันต่ำลง
<laughs>
ตายแน่ เดี๋ยววิ่งตาย มีเวลาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสาม สิบเอ็ดวิ นี่ขอบอกว่า เอาลวงแล้ว ทีนี้ อุ้ย ว้ายตก จังหวะมัน
เออ
มันไม่ได้เพราะว่า มันไม่แนบไง โอ้ย ได้แรงบีนะคะ ตอนนี้เขาก็จะอธิบายว่าเรา ถ้าเราเล่นเกมนี้เราจะได้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง
อ่า
อ่ะ ก็มีส่วนของด้านข้างตรงนี้
ด้านข้างมาถึง
ขา
ต้นขา
ต้นขา น่อง แล้วก็กล้ามเนื้อ
น่องสะโพก อ่าสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อหลัง
ตรงก้น ได้ด้วย อ่ะ
อ๋อ อันนี้แรงบีแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่ามัน
โอเค มันน่าจะต้องใส่กางเกง
อุปกรณ์มันไม่ได้
ใช่
มางั้นเดี๋ยวจะลอง
ใส่
ใส่แบบที่ถูกต้องทั้งๆที่มันก็ไม่ถูกหรอก
กางเกงไม่น่าแนบไหม
กางเกงเอ้ยกางเกงอยู่บ้านก็น่าจะได้แหละ ง่ายๆ
อ่ะ ลองดู
โอ้
จะดีขึ้นไหม
อ่ะลองดูกางเกงเดิมหันออกหันออกหันเข้า ใส่กระเป๋าอ่ะ
ไปเลย
มาแล้ว
โอ้เทพ เทพ
สบายมาก
เทพ อือหือเทพ
เปลี่ยนเล่น
ดูซิว่าจะได้แรงอะไร เดี๋ยวสิ ใจเย็นใจเย็น เอา เร็วสู้ๆ
โอ้ สามสองหนึ่งโกย
ไปเร็ว เร็ว เร็ว ไม่ผ่าน
วิ่งเสร็จแล้วนะแม่ วิ่งเสร็จแล้ว
สิบเก้า
รีวิวเลย
สิบเก้าวิ สิบห้าวิสุดท้ายเร็ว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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สิบ เก้าแปด
ป่าตั้งตีด้วย
เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง หมดเวลา
อ๋อ
โอ้ยได้แรงบีเหมือนกัน
แรง
เฮ้ย
แต่ตรงนี้ได้ดีขึ้น
โอ้ตูดกระชับมากขึ้น
เหมือนเดิมอะ ตัวกระชับมากเกิน เฮ้ย
ตามพูดต่อ
ไป อ่ะมาแค่เกมแรกเกมเดียวที่ให้เราเล่นฟรีเนี่ยมันมีสามเกมใช่ไหมอย่างที่นะอ่าอย่างที่น้ำบอกไปก็คือมีเกม Running Warrior Rocket Squad แล้วก็ Flappy Dice แค่เกมแรกเนี่ย อ่าแอดมินก็สลบกันไปแล้วหนึ่งคนนะคะอ่ะทีนี้ เราจะมาลองเกม อีก เดี๋ยวจะลองเกมฟรีให้ดูอ่าเป็นส่วนของ Flappy Dice นะคะ Flappy Dice นี่อ่ะ เด็กเด็กอยากเล่นด้วยเด็กอยากเล่นด้วยอ่ะมาดู แต่ว่าเด็กเด็กอยู่ตรงนี้อ่า เด็กน้อยคนนี้อ่ะเกมเราจะได้ให้รู้ว่าในเกมเนี้ยมันสามารถเล่นกันได้ทั้งครอบครัว ชวนน้องๆออกกำลังกายกันอ่ะอ่ะเดี๋ยว Flappy Dice ให้ น้องจ้ำมาเล่นให้ดูอ่ะเลือกเลยครับลูก พร้อมแล้วกดได้เลยใช่ใช่พร้อมแล้วมันก็ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะเริ่มทำยังไง
อย่างนี้
คือการขยับแขนเข้าออกเข้าออกอย่างนี้นะคะ อ่ะ ไป ถ้าเราหยุดถ้าเราหยุดขยับตัวเราจะตกลง อ่ะแล้วเราอยากไปเร็วๆขึ้นทำไง ทำไม ขยับแขนเร็วขึ้นไหม
ให้มันกว้างๆมันจะได้เยอะ
กว้างๆ อ๋อ ต้องอย่างนี้
ก็วาย
ถ้าต้องอย่างนี้ ถ้าขยับสูงเกินไป หัวเราก็จะไปชนสิ่งกีดขวางอ่ะ ตอนนี้มีหินด้านล่าง เราก็ต้องพยายามทำให้สูง อ่ะ ไป เหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยประมาณนึง เหลืออีกนาทีกว่าๆ
อ่ะ แปดสิบเอ็ด วินาที ไประวัง ระวังหิน ระวัง เอาละครับ ดูว่าเด็กจะเล่นเกมนี้
อุ้ย
เอาระวังนะจะตายแล้วนะ เอาหัวชนกาแฟ พอถ้าเราเคลื่อนไหวไม่ถูกจังหวะ หรือว่าไปโดนสิ่งกีดขวางเนี่ย คะแนนที่เราทำได้เนี่ย มันจะลดลงไปห้าคะแนน อ่ะดีมาก เราใช้พลังงานเด็กๆ ถือผิดท่าแล้วเด็ก
ให้มันให้มันได้
ไม่ได้ลูก ห้ามขี้โกง ออกกำลังกายให้ถูกท่าคือการยกแขนขึ้น อ่า โอเค โอ้ จบเกม ดูสิ
ได้เอ
ได้ โอ้โห เด็กได้แรง A นะ อ่ะ ตรงนี้เราจะได้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง ได้ส่วนหัวไหล่ตรงนี้ แล้วก็กล้ามเนื้อหลัง ด้านหลังตรงนี้ เขาก็จะอธิบายมาตรงต้นแขนนี้ แสดงว่าเด็กไม่ธรรมดา ลอง Rocket Squat กัน คำอธิบายของเขาเอาอีกแล้วครับ ก็คือ ให้เอามือถือใส่กระเป๋า กางเกง ที่มีกระเป๋าแน่นใส่มือถือแนบสนิทกับขาโดยไม่ขยับมาก อันนี้ไม่มีเหมือนเดิม ใช้เหมือนเดิม อ่ะ เราโอเค เรารู้แล้ว อ่ะ พร้อมหรือยัง พร้อม โอเค ใส่เลย เสร็จปุ๊บ มันจะให้เราทำท่าอะไร ท่าสควอต
ไม่ได้มา
ทำไมไม่ได้อ่ะ
มันไม่อยู่ตรงขาไงมันก็ไม่รู้ว่ามันน้ำโยก
อ่ะ อ๋อโอเค ตอนนี้
เออมันก็
เอาไม่ได้อ่ะ
ไม่
มันไม่ได้ เอา แสดงว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอันนี้ให้เด็กให้เด็ก
อุปกรณ์อยู่อยู่ไม่ครบ
อ่ะให้เด็ก
ต้องให้เด็กเอาใส่กระเป๋ากางเกงละ กางเกงไม่แนบสนิทนะครับ มันเซ็นเซอร์มันจับไม่ได้ โอ้ย นี่มันไม่ใช่ท่าสควอตแล้วครับ มันเป็นท่ากระโดด โอ้ยได้แรงเอสนะครับ
โอ
โอ้้ย เด็กนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
เป็นเหมือนเกมปั่นจักรยานต้องมีเก้าอี้เก้าอี้แล้วก็มีกระเป๋เอออะไรวะกางเกง ที่มีกระเป๋าขวา อ่ะเอาเก้าอี้ในบ้านสักตัวเนี่ยเก้าอี้อะไรก็ได้ลองดู
อ่ะ
นั่ง
กางเกงที่มีกระเป๋าขวานั่ง
ถีบอ๋อถ้าถีบก็จะเดินไป ตัวตัวละครจะเดินชิดขวา ถ้าไม่ถีบชิดซ้ายโอ้ง่ายสิ ก็เลี้ยงสิ
ระวังระเบิดระวังระเบิด
อย่าอยู่ขวาเยอะแล้วกัน ผ่อนผ่อนผ่อนเลี้ยงเลี้ยงไว้หน่อย
แม
เยอะเยอะเยอะ
่ good good perfect great อืมสุดยอดสุดยอด
เลี้ยงเลี้ยง
ระวังระวัง
ปล่อยปล่อย
อ๋อ perfect
นี่จุกจุกเอ้ยเอาลืมหลง เอา เธอก็อืม ลงมาลงมาลงมา
ระวังระเบิด
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงขวาสุดไว้ก่อน
ไหนไหนไหนทำให้ดูซิว่าระเบิดโดนมันเป็นยังไง
ไม่โดนอ่ะ
โอ้ย
ตู้
เอออันนี้อันนี้ค่อยยังชั่วหน่อยสำหรับคนขี้เกียจออกกำลังกายห้าแรงเอ
จริงๆท่ามันก็ไม่ถูก
หืม เอานะเอาให้มันทัน <laughs> อ้าวต่อไปนะครับจะเป็นเกม
เกมอะไร
บอลลูนพันช์
อ่ะบรรลุพัน
อ่าชกชกบอลลูน
ให้ทำอย่างนี้ อย่างเงี้ยให้ปั๊มบอลลูนขึ้น
เป็นการชกขึ้นเนี่ยเอามือชกขึ้นพันบนอากาศ อ่าคำแนะนำคือเขาให้จับมือถือด้วยมือขวาหันหน้าจอมือถือออกจากตัวอ่ะพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วเริ่มเลย และยังไงครับ
นี่อย่างนี้
อ๋อขึ้นลงอย่างเดียวเลยเว้ย
อ่ะ ถ้าเราถ้าเราขยับขึ้นอ่ะถ้าเราไปโดนหนามบอลลูนเราจะ
โดนแฟบก็จะร่วงเราก็ต้องปั๊มใหม่
แพ้ เราก็ต้องปั๊มอ่ะปั๊มมาทำไงวิธีการปั๊ม
อย่างนี้
ขึ้นลง
ขึ้นลงถี่ๆขึ้น
ยิ่งถี่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเร็ว
นี่อ่ะถี่ขึ้นเร็วอ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะเร็วๆแต่เราอย่าไปโดนหนามใช่ไหมโดนปุ๊บแป๊บแล้วทำไง
โดนแฟบเอาขึ้นไหม อย่าโดนนะ
อ่ะ เราฟิตแน่นอนเอาลบไม่ทันแล้วครับเด็กเขย่าไม่ได้ลูก
โอ้หลบหนาวโอ้ยหลบหนาวอ่ะโดนโดนข้างบน
โอ้ย เด็กพร้อมไหม จะไปโอ้ยฟีบฟีบ
เฮ้ยยาวเลยเว้ย
เร็ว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  ตอนนี้เด็กเริ่มโกงแล้วครับเริ่มโกงเกมแล้วครับ เป็นยังไงบ้าง สัมผัสความรู้สึกเด็ก นี่ไงครับ
อธิบายดิอธิบายบอก
มาเด็ก
มันต้อง มันเหนื่อย
มันหนึ่ง
มันมันต้องเช็คหลายทีมันกว่ามันจะปั๊มบอลลูนขึ้น
อ๋อ
คือเด็กไปปิดเครื่องพ่อไง มือไปกด เล่นจนกระทั่งมือกดปิดเครื่องอ่ะ
เอา เกมนี้เขาบอกว่า
น่าจะง่าย
จับมือถือด้วยมือขวาเหมือนเดิมหันจอออกจากตัว อ่ะเกมนี้เล่นได้เพราะว่าเขาบอกว่า ให้ยืดจับมือถือด้วยมือขวายืดแขนทั้งสองข้างแบบไขว้เข้าหากัน อ่ะ
ยืดมือขวา
ความหมายของเขาคือ
ยืดแขนสองข้าง
เขาบอกว่าให้เอามือถือ ออกจากตัว
นี่เหรอ
Yellow
Yellow Yellow นี่สีอะไรสีเหลือง
สีเหลือง
<laughs> เฮ้ย yellow โอ้โห yellow รัวๆ
โอ้ แต่ว่ามันไม่เหนื่อยนะ
เฮ้ย yellow มา
มันเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
<laughs> มันมารัวๆ blue blue
blue blue blue นี่คือ blue เหรอเนี่ย
blue blue หรือม่วงอะ
ตายแล้ว
หรือ purple
blue มันน้ำเงิน
เออนั่นแหละ blue เขาละ
อ้าวอย่าไปหลงกับรูปร่างนะ ให้ดู blue
ใช่
yellow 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 yellow
red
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 โอ้แขนจะพัง เมื่อยนะครับ ปวดกล้ามเนื้อต้นแขนมากขอบอก red red มาสิ ไม่ทัน บอกว่าปวดตรงนี้มาก กล้ามเนื้อเนี่ย
ได้ตามที่เขาว่าไหม
ใช่
หัวไหล่
จะได้เราเราจะปวดตอนนี้นะ
หน้าอกช่วงบน
รู้สึกตึง
ต้นแขน
ต้นแขนมากตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าน้ำหนักเราเนี่ย เราจะใช้น้ำหนักเราจะถืออย่างนี้ แต่ปุ๊บการฟันเนี่ยมันออกแรงช่วงช่วงไหล่
อ่า อ่า
แล้วเวลาเราถือเราเกร็งไงเกร็งเนี่ยเราเกร็งมันเลยปวด
อ๋อ
ปวดแขนสุดๆ
อืมถ้าเล่นแบบอยากให้มีกล้ามตรงหัวไหล่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมไม่แน่ใจว่า <laughs> แขนเราจะหลุดก่อน
<laughs> หยุดก่อน
อ่ะ
บอกกางเกง
มีไหม
โดดตบ
สบาย
สบาย
อ้าว ได้ข่าวว่าตอนเรียนรอดอนี่เทพเลยใช่ไหม
เคยโดนครูทำโทษบ่อยครูฝึกทำโทษบ่อย
<laughs> กูฝึกทำโทษบ่อยอะนะท่านี้ทุกคนแบบ มันเป็นท่าเบสิกอะที่ทุกคนก็
อ๋อ แป๊บหนึ่ง
ทำกันได้อยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาให้กี่นาทีไม่รู้นะเกมเนี้ยฟิตเข้าไป
นะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ยังไงยังไง
ถ้าเกิด
เฮ้ยเฮ้ย
สมมติสมมติว่าถ้าถ้าเราเราอยากจะขึ้นไปเราต้องกระโดด อ่า ถ้ามันอยู่เราเราสไลด์เพื่อไปเอาเหรียญไงอ่ะกระโดดขึ้น
ยังไงวะ อ่า
อ่า เห็นไหม
อ่าแล้วเราต้องค้างไหม
อ่ะเราให้มันสไลด์มาไงพอเราจะขึ้นเราก็กระโดด กระโดดตบเอามือแขนขึ้นไปด้วยสิคะคุณ
เออเฮ้ยกะยากว่ะ
เออ เร็วขึ้นไป
อันนี้น่าจะเป็น checkpoint
ไปขึ้นไปขึ้นไปเก้าสิบสองวิ คือถ้าเราหยุดมันก็จะสไลด์ใช่ไหม แต่พอถ้าเรากระโดดมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนี่ขี้โกงกระโดดอย่างเดียว ไม่ยอมเอาแขนขึ้นครับ
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกว่าถ้าคนขี้เกียจทำมันจะเป็นไง
กระโดดอย่างเดียวครับ
อืม
ถ้าคนขี้เกียจทำก็คือแค่กระโดดแยกเท้าไปแยกเท้ามาครับ
เออเออ
เอานั่นไงโทษ โทษของการไม่รู้จักรีบขึ้น ตก
อ๋อถ้าหล่นจะหล่นมาถึงตรงที่รูป save โอ้โหแล้ว floppy disk นี่คือแบบเด็กรุ่นใหม่มันจะรู้จักไหมเนี่ย
โบราณมาก โบราณมาก
เฮ้ยจะว่าไปนี่
เฮ้ยเกมนี้ใช้ได้นะ ดูแล้ว
ใช้ได้คือโกงง่าย
น่าเกลียดมาก เอาเอาไหนไหนจะจะหมดเวลาแล้วทำให้ถูกหน่อย
เฮ้ยมาเลย
เอาเร็ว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 โอ้ทำให้ถูกหน่อยทำให้ถูกหน่อยอ่ะ
<laughs>
อ่ะ
อ่ะมา สรุปกัน กับเกม FitForce ณตอนนี้นะคะที่เรารีวิวอยู่นี้ก็คือ จะมีตัวเกมให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเกมแปด
มีทั้งหมดแปดเกม
เกม นะครับ แต่จะเป็นส่วนของเล่นฟรีทั้งหมด สาม เกมด้วยกัน
อีกห้าเกมเราต้องซื้อ
อีก ห้า เกมเราต้องซื้อ ซึ่งถ้าสนใจก็ไปซื้อกันดูรับรองสนุกและได้เหนื่อย อย่างทั่วถึงแน่นอน อ่างั้นสรุปนะครับสำหรับเกม FitForce นี้ก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีให้โหลดแล้วนะครับ ในหน้าเว็บไซต์เอ่ยแล้วก็ในส่วนของ Steam ก็มีนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันลงมือถือด้วย
อืม
แล้วมา ลิงก์กับ อ่า คิว อาร์ Code แล้วมาลองเล่นกันดูนะฮะ เกมนี้คืออย่างที่บอกฮะแนะนำสำหรับคนที่ทั้งชอบออกกำลังกายและไม่ชอบออกกำลังกายให้ลองเล่นดูเล่นได้นะฮะทุก
เล่นได้เล่นได้หมดเลย น้องๆเด็กยังเล่นได้เลยนะ
ทุกเพศทุกวัยด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วให้ให้น้องๆ น้องๆอาสาสมัครใกล้ตัวมาลองเล่นกันดูแล้วนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้อย่าลืมไปโหลดกันดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับของครอบครัวเล่นเกมรีวิวในส่วนของเกม FitForce นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับครอบครัวเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ
บายบาย